ที่นี่คือที่แจ้งตำรวจมาจับเลยนะค่ะร้าน
ไปแจ้งมาตอนนี้
นะ
ว่าอะไรจังไง
อืม
กฎหมายเขาไม่ได้เป็นจริง
ใช่
กฎหมายเขาจับไอ้อย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ
ชีวิตเขาต้องทนนะ
เพราะว่า
ถ้าแน่จริงอ่ะ
พอ
เพราะว่า โอ้อายุยี่สิบ
โอ้ย
หยุด
ใจเย็น
ไอ้หาม แม่
พูดให้มันถูก
หมอ
เราเป็นหน่อยเล็กน้อยเราฟังยายเราว่า
ไม่ยายคนนี้เหรอหนูหนูหนูรู้แต่แกเลยนะ
แม่บอกแม่บอก
แม่พูดไม่เคยรู้เรื่องสักที
น่ะ
ถ้าหนูเป็นเด็กอยู่ถ้าทำไปแล้วอ้ายเราผิด
อืม
หนูห้ามอ้ายหนูต้องปล่อยวางตรงนี้ก่อนฟังก่อนฟังเหตุผลจากผู้ใหญ่
อืม
ถ้าหนูทำแบบนี้ถ้าคนใหญ่เขาพอใจปุ๊บอ้ายเราติดคุกถูกปะ
หนูเข้าใจ
ถึงหนูจะบอกว่าหนูยินยอมหนูห้ามอ้ายหนูเป็นเมียอ้ายอ้ายก็ติดคุกคือเก่า ที่แม่ว่าเนี่ยแม่ห้ามอนาคตของมันห่วงอนาคตของมันห่วงอนาคตของหนูต้องไปเรียน ที่แม่ว่านี่นะหนูเป็นอย่าง
บอกดีๆเอ็งรักร้านก็รัก
เอาหนูถามเรื่องแล้วแม่ที่อะไรได้หนาแม่ที่โจแม่กระโจ
เนี่ย
ลูกก็บอกแม่แล้ว
มันยังจบไม่ได้ไงเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิง
แม่แม่บ่อยากให้มันตะละวนกับเขาเข้าใจบ่
เล่นเกมดีกว่า
มึงกับฟังคำแม่ลูก
ทำงานการลูกเป็นผู้ชายเขาเสียหาย
เพราะว่าเขาบอกเป็นไรมันก็เป็นคนเสียหายหนูน่ะ
ที่
มึงบ่ได้เป็นอะไรแต่
น่ารักเลยนะ
มึงก็เป็นคนเสียหายคือเก่าที่เขามาทำอะไรมึงแต่ทาง
เออกฎหมายมาแบบนี้
เอ อ
สวยไหม
เพราะว่าหนูอายุสิบ
อุตส่าห์แต่งรูปปะเนี่ยเท่เปล่า
ดำขนาดนี้ยังแต่งได้ขาวเลย
อ๋อ พี่แหมหนูคนเราก็มีดีเหมือนกันนะพี่เนี้ย
เข้าใจไหมที่แม่พูด ไม่ยุ่งน้องก็บอกให้น้องกลับไปเรียนเราก็ต้องยุ่งเขาเข้าใจไหมไหม ถ้าน้องเป็นคนไปมาหาเราเราก็บอกน้องไปไปเรียนซะพี่เป็นผู้ชายใช่พี่ไม่ได้เสียหายตรงนั้นแต่ว่าอนาคตพี่ยาวไกลพี่ต้องทำมาหากิน น้องก็ไปเรียนซะบอกเขา มันยังเป็นไปไม่ได้ ถ้าน้องมาอย่างนี้คือพี่ต้องติดคุกอยู่แล้ว
ไม่ได้เตะเขาเครื่องหู ฮะ พี่เขาต่อยตู้เย็นต่อยฝาแพงเฉยไม่ได้เตะ
ผู้ชาย
อืม
ถ้าแม่เขาห้ามไม่อย่าไปยุ่งเรื่องพวกนี้ไม่อย่าไปเกี่ยวข้องไม่ต้องมาสอนไม่ลูกแม่ แต่แม่ก็ห้ามไม่อยากลำบาก ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ อีนางก็ไปเรียนหนังสือลูกอนาคตยาวไกลลูก พ่อแม่เราเป็นชีวิตแบบนี้ย่าต้องมาลำบากแบบนี้ตัวหนูต้องมาลำบากแบบนี้ ต้องมาอนาคตที่ลูก
เกม อืม
โอ้ยเองเลี้ยงมันใหม่สอนมันก็บ่ฟังสอนมันก็บ่
เขาเลี้ยงเรามา
พูดมาดูแม่ไปพูดก็บอกว่าไง
มึงว่ามึงไปเที่ยวกับไอ้นั่นก็ไปไปมันวันแล้วมึงก็มามาแล้วเขาก็ส่งมึงมาเขาบอกว่าไอ้นี่ว่ามึงไปทำงาน
ทำเนี่ยพี่นิ้วน่ะมีรู้อะไรเลยใครมาส่งหนู ถามพี่นิ้วไหมใครมาส่ง
ถามแล้วกูก็ทำนะไอ้นี่ว่าผมส่งมันกลับถึงห้องแล้ว
พูดเอาไอ้นิวมาส่งกูตอนไหน
ไอ้นิวว่ามาส่งถึงห้องแล้วส่งหนูถึงห้องแล้วแม่โทษตลอดเลย
บอกเลยไอ้ไอ้นิวไม่ได้เป็นคนมาส่ง
ใครเป็นคนมาส่ง ฮะ ใครเป็นคนมาส่งที่ไหน ฮัลโหล อยู่นี่แหละมาเลยจะเลย
แต่ตอนนี้ยายเขายังไม่เอาเรื่องอะไรหนูหรอกคือต้อง
บ่เอาแต่ว่า แม่บอกให้ฟัง
จะเรื่องยายทำตอนนี้แม่ก็ทำมาถูกนะเพราะว่าของแม่มันของเขา
แม่บ่เอาดอก เพราะว่าแม่ก็รักคือกัน
เออเข้าใจ
แต่ว่าแม่สอนทำอะไรบ่เอา
เฮ้ยไปอยู่เฉยๆ
โอเคเนาะ
เวลาว่ามันเถียง
ต้องถามพี่นิวพี่นิวเป็นคนพูด
ปอ
มันเถียงกูดู
ปอ
ไม่เอาอยู่
มันเถียงกูดูสิ
ปอ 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 พอละใจเย็นหน่อย
โตมาจากไหนอะไรเงี้ย
อยู่นี่แหละอยู่ห้องกันนี่แหละ
มันไม่ยากลูกทำลูกคือ
ห้องในยับย่านี่แหละ
ปอ เรื่องมันจะใหญ่ไปเอง
เออมา
ใช่
แล้วคนที่ช่วยน่ะอยู่ที่นะ
คือมึงเออ
ไอ้นิวมันเป็นคนพูดอ่ะ
เขารู้เขาเข้าใจ
อืม
แล้วเนี้ยเขามาเตือนอยู่ที่เนี่ย เออแต่แบบ
ความลำบากคือไอ้นี่นะตอนนี้นะ
คือ
อืม
ตอนเนี้ย
แม่ไม่ต้องเอาเรื่องมันนะ
บอกแต่ว่าแม่บอกหลานมันบอกฟัง
ฟังยายก่อนได้ไหม
ให้ไปนะมาเอามันไป
อืม
เขาเขาก็เป็นห่วงเธอนะแต่
ไปนี่มันไม่ได้ไปยุ่ง
อืม
เธอน่ะฟังเขาบ้าง
เขาเป็นคนเลี้ยง
อืม
ถ้า
มาน่ะ
คือยายเขาไม่ได้แจ้งความจับเขาตอนนี้เนี่ย
อืม
กูห่วงมึงแล้ว
แม่บอกไว้
เออแกแค่มาบอกเขา
อืมแต่ว่ามึงอย่ามาโวยวายพี่มาแม่มาบอก แม่กำลังกัน
พูดมาก่อน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเลยไม่อยากรู้อะไร
เฮ้ย